ฉันเองก็อยากทราบแรงจูงใจที่สามีดิฉันนะคะ เอากระติบข้าวเหนียวที่ฉันนึ่งใหม่ๆเนี่ยไปแช่ตู้เย็น <laughs> มันคืออีหยังอยู่คุณพี่ นอกตู้เย็นเท่ากับบูดเหรอคะหรือยังไงอะงั้นจะมีกระติบข้าวกันไว้ทำไมล่ะเดี๋ยวมันก็จะมีป้าบางคนที่ทักว่าเฮ้ยนี่มันทัพพีตักข้าวสวยหรือเปล่าทำไมมาทำตำส้มตำอันนี้มันเป็นทัพพีเก่าคุณพี่มันมี2 3 4 5อันหนุนอยู่บ้านเนี่ยนะคะนี่ฉันก็พูดดักไว้ก่อนเลิศๆ <laughs> แล้วฉันนะอุตส่าห์ตั้งใจนึ่งข้าวเหนียวนะคะเพราะว่าอยากกินข้าวจี่โอ้ฉันก็จัดการเอาข้าวเหนียวที่ท่านพี่บักอร่อยแช่ตู้เย็นเนี่ยเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ หลังจากนั้นก็มาทำข้าวจี่กินนะคะทุกคนค่ะโอ้ปวดหัวมากเลย
เอ้ ย ก็ได้กินอยู่นะคะเนี่ย ข้าวจี่เอ้ยได้กินสมใจอยากแล้วเมื่อคืนซันเดย์ ฉันนะอยากกินข้าวจี่ทุกวันนี้ที่เขาขายทั่วไปคือจะหนึ่งแหละนวดใส่กะทิใช่ป่ะแล้วก็ ไป ทำเป็นข้าวจี่แล้วก็ทาไข่ซึ่งเป็นวิญญาณไข่ แต่ข้าวจี่ในอุดมคติฉันที่ฉันเคยกินตั้งแต่เด็กนะคือเป็นข้าวจี่บ้านๆมากเธอเป็นข้าวจี่อย่างเงี้ยเลย พี่ ข้างนอกมันจะแข็งๆอ่ะ เราทาไข่ฉ่ำๆอ่ะเธอกลับมาที่เรื่องข้าวจี่ของฉันเมื่อคืนเลยซันเดย์ ก็อยากกินเนาะ ก็เลยกะว่า นึ่งข้าว นึ่งข้าวไว้ตอนกลางคืนนึ่งข้าวไว้ปุ๊บใช่ไหมใส่กระติบไว้แล้วก็วางไว้ในครัวนี่แหละปรากฏว่าตื่นเช้ามากระติบข้าวไปอยู่ในตู้เย็นค่ะ คือทีท่านพี่แบบอร่อยเนี่ย ทุกอย่าง everything นอกตู้เย็นเท่ากับบูด รวมถึงข้าวเหนียวกูด้วยค่ะ อันนี้ได้มาใหม่ แคบหมูเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์เหมือนเดิมอันนี้กรอบนะ วันนี้จะมากินเพื่อความสะใจ ข้าวจี่ที่ฉันอยากกินมันต้องเป็นแบบนี้ สมัยก่อนตายายฉันทำให้กินก็แบบนี้แหละเธอ คิดถึงนะคะ พออยู่ต่างประเทศนานๆเข้ามันก็เกิดอาการคิดถึงไปไงเลยทุกคน เนี่ยถ้าตำทานเองคือเผ็ดนะ ถ้าบักอร่อยก็คือ ใส่พริกแห้งได้แค่3เม็ด <laughs> แต่ถ้าตำกินเองก็คือกำหวานนะจ๊ะ ได้กินสมใจอยากแล้วตอนที่ฉันอยู่ไทยใช่ไหม บ้านฉันก็อยู่จังหวัดเลยเนาะ จังหวัดเลยเนี่ยก็คือแบบ เวลาหน้าหนาวมันก็จะค่อนข้างจะ อากาศจะเย็นกว่าจังหวัดอื่นแล้วก็หมอกเยอะนะทุกคน เวลาตอนเช้าอย่างเงี้ย ชาวบ้านเขาจะชอบก่อไฟกันใช่ไหมแล้วก็นั่งผิงไฟกันอบอุ่นมากซึ่งบ้านฉันก็มีนะตายายฉันก็ก่อไฟใช่ไหมแล้วก็จะมีเมนู นี่แหละ อีข้าวจี่แข็งแข็งฟันแตกนี่แหละ เป็นเมนูในวัยเด็กของฉัน พูดแล้วก็คิดถึงบ้าน วันนี้ท่านพี่ก็ไปทำงานนะคะ ปล่อยฉันอยู่บ้านคนเดียว <laughs> แล้วไม่เป็นคนหนึ่งที่แบบ เวลาทำส้มตำจะทำไม่เยอะนะทุกคน ชอบตำนิดเดียวอะ พอตำเยอะแล้วรู้สึกว่า ไม่แซ่บ เส้นมะละกอที่ชอบแบบนี้เลยเนี่ย เส้นมะละกอที่ฉันชอบก็คือต้อง สับเอาเท่านั้น แต่เวลาฉันเห็นเขาเจ้า ลงคลิปกินส้มตำที่เป็นเส้นขูดอ่ะ เขาก็ดูกินแซ่บเด้ แต่พอฉันเอามาขูดแล้วมันไม่ได้ <laughs> แล้วแต่ความชอบนะ คือท่านพี่เนี่ยจะเป็นคนกลัวหนังหมู กลัวแคบหมู แต่ไม่กลัวหนังไก่ กินแคบไก่ <laughs> ส้มตำก็คือจะหมดแล้ว เล็ม จังหวะนี้แหละคืออร่อยมาก ขนมจีนกับน้ำส้มตำยังอร่อย กินส้มแก้เผ็ดก่อนทุกคน ส้มนี้ซื้อมาไว้นานมากแล้วนะ ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ย ใครที่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยในบ้านนะทุกคน ซื้อส้มมาตั้งไว้โต๊ะกินข้าว มันจะทำให้แบบ เงินทองไหลมาเทมา ส่วนท่านใดที่แบบมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้คิดถึงเรื่องฮวงจุ้ยอะไรเลย ก็มีส้มกินนะทุกคน ตั้งไว้กลางบ้าน อย่างเงี้ย กินเผ็ดๆแล้วก็มากินส้ม แม่หวานมาก เผ็ด ลูกนี้นึกว่าน้ำตาล ส้มอะไรอะ ใครรู้บอกหน่อย คลิปนี้ถ้าทำให้ป้าท่านใดหิวตามก็ กราบขออภัยด้วยนะคะ ไปหาซื้อส้มตำมากินค่ะ ไปดีกว่า